สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะสำหรับเกมนัดชิงวันนี้นะคะ เป็นการพบกันระหว่าง PEA ศรีสะเกษค่ะ พบกับดึกซางเคมิคอลสปอร์ตนะคะ ทีมของโค้ชเต้จากเวียดนามค่ะ โดย PEA ศรีสะเกษนะคะ ประเดิม 6 คนแรกคือ ชมพู่พรพันธ์ แนนทัดดาว ออนออนอุมา หน่องปื้มจิต เพียวอัชราพร และบุ๋มบิ๋มชัชชุอรค่ะ ลิเบโรนะคะ คือปิยนุชแป้นน้อย บอกเลยว่างานนี้เนี่ยเราเป็นต่อ ถึงแม้จะมีช่วงที่ดึกซางนะคะ ขึ้นนำบ้าง แต่ PEA ศรีสะเกษค่ะ ก็ใช้ความเก่าเกม ในการตามตีเสมอขึ้นนำจนปิดเซตได้ในที่สุดเลยค่ะ ชนะไป 3 เซตรวด 25-17 25-17 และ 25-4 ค่ะ ทำให้ PEA ศรีสะเกษนะคะ ได้แชมป์รายการซีเล็คประชาชนกอตามคาดค่ะ โดยเกมนี้นะคะ บุ๋มบิ๋มเนี่ยก็ทุบจุกๆ มีลูกสวยๆหลายลูกเลยนะคะ แสดงฝีมือระดับโลกให้ทุกคนได้เห็น ไม่เชื่อเนี่ยไปดูคลิปกันเลยค่ะ เป็นไงมั่งคะเพื่อนๆ จุกพอไหมเอ่ย ดังนั้นนะคะ รางวัล MVP หรือว่าผู้เล่นทรงคุณค่าค่ะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีค่ะ พ่วงด้วยตำแหน่งนะคะ หัวเสายอดเยี่ยมอีกหนึ่งรางวัลค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ สำหรับรางวัลอื่นๆนะคะ คือหัวเสายอดเยี่ยมอีกหนึ่งหัวเสาค่ะ Best Outside Hitter นะคะ ตกเป็นของน้องเฟิร์นค่ะ วริศราศรีทาเลิศ ต่อมานะคะ Best Middle Blocker ค่ะบล็อกยอดเยี่ยมนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 2 คนค่ะ 1 นะคะ สุชานันท์แน่นอุดร และ 2 ค่ะ ทัดดาวนึกแจ้งนะคะ Best Opposite Spiker ค่ะ ตกเป็นของอัชราพรคงยศนะคะ Best Setter ค่ะ เซตยอดเยี่ยมนะคะ ตกเป็นของน้องวุ้นค่ะ ทิชายาบุญเลิศนะคะ จากทีมดึกซางสปอร์ตเคมิคอนเวียดนามค่ะ ยินดีกับน้องวุ้นมากๆเลยนะคะ และ Best Libero ค่ะ ตกเป็นของเลที่ทันเลียนค่ะ จากทีมดึกซางเคมิคอนสปอร์ตนะคะ เวียดนามเช่นกันค่ะ ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมนะคะ ตกเป็นของคุณสุภชัยจิตจำรูนค่ะ จากทีม PEA ศรีสะเกษนะคะ ยินดีกับทุกรางวัลด้วยค่ะ หลังจากนี้นะคะ นักกีฬาเนี่ยอาจพัก 2-3 วันค่ะ แล้วก็จะเข้าโปรแกรมแคมป์ทีมชาตินะคะ เตรียมลุยรายการซีวีลีกที่เวียดนามต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกคนด้วยนะคะ วันนี้แอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนใช้การกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ